เพิ่งเลิกงานครับ ซื้อข้าวต้มร้านเจ๊เกียรติมาด้วย แล้วเพิ่งมากินอะไร
อืมวันนี้เพิ่งกินน้ำพริกกะปิแล้วก็ส้มตำปูปลาร้า
โอเคครับ งั้นเดี๋ยว สี่ทุ่มครึ่งกันโทรหานะ ขอไปนอนก่อน ง่วงมากเลย
เอาเพิ่งจะได้คุยกันเองจะไปแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ง่วงมาก ตั้งใจทำงานนะ
แฟนแกเขาเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยๆแกก็ไปงอนเขาเนาะ
แกก็รู้นี่ว่าฉันกับกันไม่ค่อยได้คุยกันเลย อย่างน้อยน่าจะคุยให้ถึงตอนที่ฉันเข้างานก่อน เอ้า โทรศัพท์ดับอีกแล้ว โอ๊ย อีแก่ของฉันนี่มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็เครื่องเนี้ยแกใช้มาตั้งกี่ปีแล้วล่ะเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว รีบกินข้าวเถอะอีก20 นาทีเราต้องเข้างานแล้ว
เหงาอ่ะไม่อยากนอนคนเดียวเลย
การมาทำงานไม่งอแงนะ
ทำไมเราต้องทำงานคนละเวลากันด้วยเนี่ย
อดทนหน่อยนะพึ่ง มันเป็นหน้าที่อ่ะ เอ้า เพิ่งจะได้คุยกันเอง สายตัดไปซะแล้ว
จริงเหรอ วันหยุดยาวเดือนหน้าไอซ์จะมาหาเขาเหรอ ได้ได้ ไว้เขาจะหาวันลาพักร้อนเพิ่มนะ จะได้อยู่กับไอซ์นานๆ คิดถึงไอซ์นะ งั้นเขาขอตัวไปทำงานก่อน ไว้เจอกัน
อิจฉาแกจังเลยอ่ะ เฮ้ยแฟนอยู่คนละจังหวัด แต่ว่าได้เจอได้คุยมากกว่าฉันที่อยู่ด้วยกันซะอีก
แต่วันหยุดอ่ะ พวกแกสองคนก็ได้เจอกันไม่ใช่เหรอ
วันหยุดนะเหรอ
วันหยุดของฉันคือวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนกันได้หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว เช้าวันเสาร์ หลังจากที่กันออกกะ ฉันก็ยังหลับไม่ตื่น พอฉันตื่นมาอีกที ก็ตอนที่เขาเข้านอนแล้ว จริงๆฉันก็อยากตื่นมาคุยกับเขาก่อนเข้านอนนะ แต่ฉันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ทำงานหนักมาทั้งอาทิตย์ แถมวันหยุดอ่ะ ฉันก็ต้องทำงานบ้านหลายอย่างด้วย
อ้าวตื่นแล้วเหรอ เพิ่งเตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วนะ
ขอห่อไปกินที่ทำงานนะ วันนี้นายมาตรวจต้องไปเร็วกว่าเดิมอ่ะ
วันเสาร์อ่ะ ได้คุยกันแค่ช่วงเช้าก่อนที่เขาจะไปทำงาน
แล้ววันอาทิตย์ล่ะ ได้หยุดพร้อมกันนี่
เฮ้ยวันอาทิตย์อะเหรอ กันเขาก็นอนยาวกว่าจะตื่นก็ทุ่มอ่ะ นั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่ฉันได้คุยกันนานที่สุดเลยนะ
มันก็น้อยจริงๆนั่นแหละสำหรับคนที่อยู่บ้านเดียวกันอะ
พอถึงวันจันทร์นะแก ทุกอย่างก็วนลูปเหมือนเดิม จะได้คุยกันอีกทีก็ก่อนฉันเข้างาน แล้วก็ก่อนฉันเข้านอน
เกิดมาฉันก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ คนเป็นแฟนกันอยู่บ้านหลังเดียวกันทำงานที่เดียวกัน แต่แทบจะไม่มีเวลาคุยไม่มีเวลาเจอกันเลย
นั่นแหละ นี่โทรศัพท์ฉันก็มาพังอีก เฮ้ยโคตรเหงาเลยอะอยู่ใกล้แต่เหมือนไกลกัน
อุ๊ยเหมือนว่าน่าจะมาตรวจงานเร็วทำงาน
เพิ่งเอาโทรศัพท์ไปนะ น่าจะจำเป็นต้องใช้มากกว่า
คิดถึงก็มาหาเขาสิเดี๋ยวทำกับข้าวให้กิน แค่นี้ก่อนนะ นี่เดี๋ยวสวนกันตลอดเลยนะตอนเช้าเมียแกออกจากบ้านไปทำงานแกก็เพิ่งจะกลับพอตอนเย็นเมียยังไม่ทันกลับบ้านแกก็ออกไปทำงานแล้ว
ก็ผมทำงานกะดึกเนี่ยครับ
ปล่อยแฟนไว้แบบนี้พึ่งมันจะเหงาเอานะแล้วเนี่ยวันก่อนน่ะมีผู้ชายมาส่งพึ่งด้วย
ป้าว่าไงนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกวันก่อนเห็นซ้อนท้ายกันมาอยู่แกก็ถามพึ่งเอาเองแล้วกัน วิตาย ไม่มีคนมารับส่งเหรอยะ
จะให้ใครมารับล่ะคะ หนูก็ไปกลับเองแบบนี้ทุกวัน
สาวๆคนอื่นเขามีแฟนรับส่งถึงหน้าโรงงานเธอมีแฟนหรือเปล่าฉันไม่เคยเห็นเดินด้วยกันเลยนะ
ก็หนูกับแฟนทำงานคนละเวลานี่ป้า ป้าเองก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อเหรอเป็นแฟนกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้แย่เลยเนาะ
ฮัลโหลว่าไงปิม ฉันลืมสายชาร์จไว้ที่แกเหรอ งั้นฝากไว้ก่อนนะ แบตฉันยังเต็มอยู่เลย พรุ่งนี้ค่อยไปเอา จ้า
ซื้อมือถือใหม่เหรอก่อนหน้านี้ไม่ใช่เครื่องนี้นี่
รู้ดีจังเลยนะคะป้า รู้แม้กระทั่งว่าคนอื่นเขาใช้มือถือรุ่นไหนเนี่ย
ก็ฉันจำได้อย่ะว่าแกเคยใช้รุ่นเก่าเหมือนกับฉัน
ค่ะ มือถือหนูพัง กันเขาก็เลยเอาเครื่องเขามาให้หนูใช้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะ
นี่ยังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอ3 วันแล้วเนี่ย คิดถึงใครอยู่อ่ะ แกเนี่ยนายกันตั้งใจทำงานหน่อยดิวะ ถ้าโจรเข้ามาคงขโมยของหมดตึกแล้วมั้ง
ขอโทษครับหัวหน้า
อย่าให้ฉันเห็นอีกนะว่าไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
โอเคครับหัวหน้า ต่อไปผมจะระวังกว่านี้
เออแล้วก็อย่าลืมไปถ่ายแต่ละจุดมารายงานด้วยนะ
คือ ผมไม่มีโทรศัพท์ครับ
อ้าว ไหนแกบอกว่าเครื่องนั้นทนทานไงพังแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมเอาโทรศัพท์ไปให้แฟนผมใช้ โทรศัพท์แฟนผมพังอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวฉันไปถ่ายเองแกก็อย่าอู้งานนะเว้ย
แบตแทบไม่ลดเลยแฮะ อึดดีจริง
เขาก็คิดถึงพี่เหมือนกัน จะบ้าเหรอพูดแบบนี้เขาก็เขินนะแค่นี้ก่อนนะนี่ ใช้ชีวิตเหมือนสาวโสดเลยนะนี่ถ้าเป็นคนอื่นคงคิดว่าแกคงไม่มีแฟน
ก็แน่ล่ะใครจะไปรู้เรื่องชาวบ้านเยอะเท่าป้าหน่องล่ะคะ
ฉันว่านะมีแฟนก็เหมือนไม่มีแบบนี้หาผัวใหม่ดีกว่าไหมพึ่ง
ไม่เอาหรอกค่ะนี่ขนาดมีคนเดียวป้ายังสอดขนาดนี้เลยถ้ามีหลายคนน่ะป้าอาจจะสอดไม่ทันนะคะ
กัน โทรศัพท์ที่พึ่งใช้มันรุ่นอะไรหรอ
อ๋อ Samsung Galaxy A06 ครับป้า
เอ๊ะ จำได้ว่าก่อนหน้านี้แกใช้อยู่ไม่ใช่หรอทำไมให้เมียใช้ซะล่ะ
ของพึ่งก็พังอะครับ ผมเองก็ไม่ได้ใช้อะไรก็เลยให้เขาใช้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บเงินซื้อใหม่ก็ได้
คิดถูกแล้วที่ให้เมียแกใช้รุ่นนี้น่ะดี เห็นพึ่งวิดีโอคอลหาผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มองใกล้ๆยังเห็นภาพชัดเลยอุ้ยหล่อกว่าแกอีกนะ
นี่ ป้าพูดเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันก็พูดตามที่เห็นแกเนี่ยรักเมียจริงๆเลยนะไว้ใจมันสุดๆพึ่งน่ะมีมือถือดีๆไว้คุยกับผู้ชายคนอื่นตอนผัวไปทำงาน <laughs>
พึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปใช่ไหม ถ้ากันไม่ดีพอ พึ่งอยากหาคนใหม่ บอกกันตรงๆ อย่าหลอกกัน บอกกันสิ ว่ายังเหมือนเดิม ทำไมช่วงนี้กันตัดพ้อบ่อยจังเลยวะแก
นั่นน่ะสิ อยู่ๆก็ไม่ไว้ใจฉัน ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
ฉันว่าแกสองคนอะหาวันเคลียร์กันสักวันดีไหม จะได้ปรับความเข้าใจ
ทางเดียวตอนนี้นะคือฉันต้องเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ได้ แต่กว่าจะเก็บเงินซื้อได้อะก็ต้องอีก2-3 เดือนเลยอะ
ไม่ต้องรอนานขนาดนั้น แกใช้บริการ Samsung Finance Plus สิ มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว แกก็รับเครื่องได้เลย
อุ๊ยจริงเหรอ ดีอะ
ใช่ สะดวกมาก ไม่ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ๆทีเดียวด้วย เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นได้อีกตั้งหลายอย่าง
ปิม ไว้แกพาฉันไปซื้อเลยนะ
อืม
ขอบใจมากนะปิมที่ไปซื้อโทรศัพท์เป็นเพื่อนฉันวันนี้
เออ แล้วแกจะเอาเครื่องนี้ใช้เอง หรือว่าจะเอาให้กัน
ฉันว่าฉันจะเอาเครื่องใหม่ให้กันอะ
เออจ้า จ้า
นี่ไงป้าหน่อง ป้าคอยเสี่ยมเป่าหูกัน
ฉันรู้จักป้าแกนะ เมื่อก่อนอยู่บ้านซอยฉันนิสัยก็เหมือนที่แกว่าเลย
แกรู้จักด้วยเหรอ เฮ้ย
ทำไมป้าเขาไม่ดูตกใจเลยวะ
นั่นดิ อย่างน้อยก็น่าจะโวยวายให้คนช่วยหน่อยอ่ะ
ขอบคุณนะพึ่งที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้กันอ่ะ
Samsung Galaxy A06 5G อ่ะ รุ่นเนี้ยทั้งเร็วทั้งทน เป็นไง เห็นภาพพึ่งชัดไหม
ชัดแจ๋วเลย ยิ่งเห็นหน้ายิ่งหายเหนื่อย
งั้นต่อไปก็ไม่ต้องงอแงแล้วนะ เราจะได้โทรคุยกันเหมือนเดิมแล้ว
แก อาทิตย์หน้าฉันลายาวนะพอดีว่าแฟนฉันมาหา
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ เฮ้ย อิจฉาจัง
แกจะอิจฉาฉันทำไม แกเองก็ได้โทรคุยกับแฟนแกเหมือนเดิมแล้วนี่
คุยกันทุกวันก็จริงนะ แต่มันไม่ดีเท่าได้เจอหน้าไง
นี่แกสองคนรู้จักกันเหรอ คนหนึ่งก็แฟนอยู่ไกล ส่วนอีกคนก็แฟนอยู่ใกล้แต่ไม่ได้เจอกัน นี่มันเข้าข่ายครอบครัวมีปัญหานะ
เปลี่ยนที่อยู่แต่นิสัยไม่เปลี่ยนเลยนะคะป้าเสียมเก่งกว่าเดิมอีก
ผมเอามาคืน มันเสียแล้วป้าใช้ทำไมเนี่ย เอาคืนไปเลยนะ ผมก็นึกว่าใช้ได้ เห็นตอนขโมยมา คุยโทรศัพท์อีอ๋ออีอ๋อเลย
ไม่ต้องมาพูดมากปล้นฉันไปแล้วเอามาคืนทำไมยะ
อ๋อ อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ป้าคุยโทรศัพท์ มันไม่มีคนในสายจริงๆอะ
ก็ไม่แปลกหรอก ก็ป้ามีปมไม่ใช่หรอที่โดนผัวทิ้งอ่ะเลยเสี้ยมผัวเมียคนอื่นก็แตกแยกเหมือนตัวเอง
แถมยังมากบเกลื่อนว่ามีคนคุยด้วย อาการหนักปะเนี่ย
โอ้โห เสียเวลาหมดเลย เป็นคนแก่มีปมมะเนี่ย
โอ้โห ไอ้โจรกระจอก แกดีตายล่ะ กลับมาฉันอายอีกทำไมยะ
ก็ผมสงสารป้า มา เดี๋ยวผมแนะนำโทรศัพท์ใหม่ให้ นี่เลย Samsung Galaxy A06 5G ทนทานใช้งานได้ยาวนานด้วย ถ้าซื้อกับ Samsung Finance Plus ผ่อนได้ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ถ้าป้าอยากได้นะ ไปที่ศูนย์ Samsung นี่ผมได้มาแล้ว ถ้ารู้มันซื้อง่ายแบบนี้นะ ผมไม่เสียเวลามาขโมยของป้าหรอก
เครื่องเนี้ยเขามีโหมดป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะ นี่กดตรงนี้ เวลามิจฉาชีพเขาส่งลิงก์มาหลอกป้า ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเผลอไปกดเลย เนี่ยป้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ดีอ่ะ คุ้มเกินแถมคุ้มกันอีกต่างหาก
จริงๆฉันก็อยากซื้อใหม่นะ แต่ไม่มีใครคุยด้วยนะสิ
คุยกับผมก็ได้นะป้า ผมก็เหงาเหมือนกัน เอาจริงๆที่ผมมาวิ่งราวป้า ผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกครับ แต่พอผมเห็นหน้าป้าแล้ว มันทำให้ผมนึกถึงหน้าแม่ที่จากไปครับ
โถน่าสงสารจัง งั้นเดี๋ยวป้ารีบไปซื้อจะได้เอามาคุยกับแกนะ
โอเคครับป้า เดี๋ยวผมพาป้าไปซื้อใหม่นะ ไปด้วยกัน
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เออ นั่นดิ คิวแม่ลูกเวอร์
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อย แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อิ่มละ เดี๋ยวจะกินใหม่ โอ้ย
โอ้ย
กัน เกิดอะไรขึ้นเหรอ
กันเผลอทำน้ำหกใส่โทรศัพท์อะดิ แต่ไม่เป็นไรหรอกรุ่นนี้เขากันน้ำ
อ๋อ เออกัน สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะเพิ่งขอนอนก่อน
อ้าว ยังไม่หายคิดถึงเลย อีกตั้งหลายวันแน่กว่าจะวันหยุด
ไม่ต้องมาพูดเลย พอถึงวันหยุดทีไรนะกันก็หลับยาวอยู่ดีอ่ะ
ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้เนาะ
นั่นสิ เมื่อไหร่เราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันนานๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ง่วงแล้วว่าขอนอนก่อนนะ
ฝันดีครับ
ฝันดีครับ แม่สะดุ้งเลยนะ
โอ้หัวหน้ามาแบบนี้ผมก็ตกใจดิโทรศัพท์ร่วงพื้นเลยเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกรุ่นเนี้ยถึกทนจะตายทั้งกันน้ำกันฝุ่น เนี่ยฉันก็ใช้อยู่
จริงหัวหน้าเมื่อกี้ผมทำน้ำหกใส่ไปใช้เลื่อนเปิดเหมือนเดิม
ไม่ต้องมาอวดเลยไปถ่ายรายงานความเรียบร้อยมาด้วยมีมือถือใหม่แล้วนี่
ผมถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยนะรุ่นเนี้ยถ่ายภาพตอนกลางคืนคมชัดมาก ดูหัวหน้า นี่
ผมชัดมากแต่หน้าแกไม่ต้อง
<laughs> แถมครับแถม หัวหน้าครับ จะเป็นไรไหมครับถ้าผมจะขอเปลี่ยนไปทำงานกะเช้าแทน
ทำไมวะ
ผมกับแฟนทำงานกันคนละช่วงเวลาครับแทบไม่มีเวลาเจอหน้ากันเลย
เข้าเช้าเหรอ เออก็ได้มันมีคนอยากเข้ากะดึกอยู่พอดี
ขอบคุณครับหัวหน้า
ยิ้มให้ใครวะ <laughs>
ข่าวดีแบบนี้ เราบอกด้วยตัวเองดีกว่า ทำไมป่านนี้พึ่งยังไม่กลับอีกเนี่ย ปกติเวลานี้ต้องถึงบ้านแล้วนะ ปิม แล้วพึ่งล่ะ ไม่ได้เลิกงานพร้อมกันเหรอ
เอ้า พึ่งไม่ได้บอกเหรอ พึ่งขอหัวหน้าเข้ากะดึกจะได้เวลาตรงกัน
ว่าไงนะ
สงสัยพึ่งคงรอเซอร์ไพรส์กันมั้ง
ผมก็เพิ่งไปขอแลกเวรเข้ากะเช้ากะว่าจะเซอร์ไพรส์พึ่งเหมือนกัน
อ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ยเวลาคาดกันอีกแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมโทรไป cancel หัวหน้าก่อน ผมไปที่ทำงานก่อนนะ จะไปบอกหัวหน้าว่าเข้ากะดึกเหมือนเดิม
กัน วันนี้เพิ่งไปขอหัวหน้าทำงานกะกลางคืนมา แต่ว่าเขาไม่อนุมัตินะ เขาบอกว่าอยากได้ผู้ชายทำงานกะกลางคืนมากกว่า เสียใจอ่ะ
ดีใจด้วยนะแก
ดีใจอะไรของแกเนี่ย ฉันเศร้าอยู่นะเว้ย
เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้ว ดีจังได้ไปทำงานพร้อมกัน happy ที่สุดเลย
แต่ว่ากันก็ได้อยู่วันเดียวอยู่ดีนะ
ไม่เป็นไร แค่นี้กันก็ดีใจแล้ว
ซื้อซุปก้อนมาด้วยนะลูก เดี๋ยวแม่จะทำแกงจืดที่อาร์มชอบให้กิน อ้าวแล้วอยากกินอะไรเพิ่มล่ะ โอ้ยไม่ต้องหรอกมันเปลืองเครื่องดื่มอะไรพวกนี้มันแพง อย่าเลย
ตั้งแต่ป้าหน่องแกได้โทรศัพท์ใหม่เนี่ย แกก็ไม่เหงาแล้วนะ
ดีแล้วแหละ แกจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
แต่ช่วงที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ต้องขอบคุณซัมซุงที่ทำให้เราได้ใกล้กันนะ
จริง เรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่า
มา